บทสาธยายเรื่องรูปิยปาติสูตร ถาดเงินด้อยค่ากว่าคำสรรเสริญ ที่มาจากพระสุตตันตปิฎก สังยุตตนิกาย นิทานวรรค ลาภสักการะสังยุต เจริญพร ญาติโยมทุกหมู่เหล่าทั้งหลาย ผู้มีความศรัทธาเลื่อมใสในหลักธรรมแห่งองค์พระศาสดา บัดนี้อาตมาภาพจะขอนำรูปิยปาติสูตร ซึ่งเป็นพระสูตรที่สองแห่งทุติยวรรคมาสาธยายให้ทุกท่านได้สดับรับฟัง พระสูตรนี้มีเนื้อหาที่คู่ขนานกันกับสุวรรณปาติสูตรก่อนหน้าอย่างแยกไม่ออก ทำหน้าที่ประหนึ่งเป็นพยานปากเอก ที่มายืนยันและตอกย้ำถึงสัจธรรมอันน่าหวาดหวั่นข้อเดียวกันว่า อำนาจของลาภสักการะและชื่อเสียงนั้น สามารถทำลายล้างกำแพงแห่งศีลธรรมของผู้คนได้อย่างน่าอัศจรรย์ใจเพียงใด เรามาทำความเข้าใจพระสูตรนี้กันก่อน คำสำคัญในพระสูตรนี้เป็นการสลับตำแหน่งกันกับพระสูตรที่แล้ว คือ รูปิยปาติ แปลว่า ถาดที่ทำด้วยเงิน และสุวรรณจุนนะ แปลว่า ผงทองคำหรือแร่ทองคำ ซึ่งเป็นการนำเสนอภาพของทรัพย์สมบัติที่มีมูลค่ามหาศาลไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากันเลย เป็นการยืนยันว่า ไม่ว่าสินจ้างนั้นจะเป็นทองคำหรือเงินคำก็ตาม ก็ยังไม่อาจเทียบเท่าพลังการทำลายล้างของลาภยศได้ หัวใจของพระสูตรนี้คือ การตอกย้ำสัจธรรมเดิมให้หนักแน่นยิ่งขึ้น ด้วยการเปลี่ยนรายละเอียดของอามิสสินจ้าง เพื่อแสดงให้เห็นว่า แก่นแท้ของปัญหานั้นไม่ได้อยู่ที่มูลค่าของวัตถุ แต่เป็นพลังอันร้ายกาจของความอยากเด่นอยากดัง และความปรารถนาในการยอมรับ ซึ่งเป็นกิเลสนามธรรมที่ทรงอานุภาพมากกว่าความโลภในวัตถุรูปธรรม เรื่องราวในพระสูตรนี้มีโครงเรื่องเหมือนกับพระสูตรที่แล้วทุกประการ โดยพระผู้มีพระภาคได้ตรัสถึงสิ่งที่พระองค์ทรงหยั่งรู้ด้วยพระญาณว่า ดูกระภิกษุทั้งหลาย เรากำหนดใจด้วยใจแล้ว ย่อมรู้ชัดถึงบุคคลบางคนในโลกนี้ว่า บุคคลนี้แม้จะมีใครนำเอาถาดเงินที่บรรจุผงทองคำจนเต็มเปี่ยมมายื่นเป็นสินจ้าง เธอก็จะไม่มีวันยอมกล่าวคำเท็จ ทั้งที่รู้อยู่แก่ใจอย่างเด็ดขาด นี่คือการรับรองอีกครั้งถึงความซื่อตรงอันน่าเลื่อมใสของบุคคลนั้น เป็นการแสดงให้เห็นถึงความมั่นคงในศีลข้อสี่ที่ไม่หวั่นไหวต่อสินจ้างทางวัตถุ แต่แล้วโศกนาฏกรรมทางจิตวิญญาณก็เกิดขึ้นซ้ำรอยเดิม ดูกระภิกษุทั้งหลาย แต่ในกาลต่อมา เรากลับได้เห็นบุคคลผู้นั้นเอง ผู้ซึ่งถูกลาภสักการะและชื่อเสียงเข้าครอบงำ มีจิตใจที่ถูกย่ำยีเสียแล้ว กำลังกล่าวคำเท็จทั้งที่รู้อยู่แก่ใจอย่างเด็ดขาด การที่พระพุทธองค์ทรงเล่าเรื่องราวที่คล้ายคลึงกันถึงสองครั้งสองคราต่อติดกันนี้ เป็นเจตนาที่ชัดเจนในการเน้นย้ำถึงอันตรายของลาภสักการะว่า เป็นภัยร้ายแรงที่เกิดขึ้นได้จริง และเป็นสิ่งที่เหล่าภิกษุจะต้องระมัดระวังเป็นอย่างที่สุด พระอรรถกถาจารย์ได้ตั้งข้อสังเกตสำหรับพระสูตรนี้ไว้สั้นๆ แต่มีความสำคัญยิ่งว่า ทุติยัง อุตตานาเมวะ ซึ่งแปลว่า พระสูตรที่สองนี้มีเนื้อหาตรงกันข้ามกับพระสูตรแรก คำว่าตรงกันข้ามในที่นี้ หมายถึง การสลับกันระหว่างถาดทองกับผงเงิน และถาดเงินกับผงทองคำ ซึ่งเป็นการชี้ให้เห็นว่า พระพุทธองค์ทรงจงใจยกตัวอย่างที่สลับกัน เพื่อแสดงให้เห็นถึงหลักเกณฑ์สากลว่า ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินประเภทใดก็ตาม ที่มีมูลค่าสูงสุดทางโลก ก็ยังด้อยอานุภาพกว่าลาภสักการะเสมอไป หลักธรรมสำคัญที่เราควรน้อมนำเอาไปพิจารณาจากพระสูตรนี้คือ หนึ่ง การตอกย้ำคือการเน้นย้ำความสำคัญ ในการสอนธรรมนั้น การกล่าวซ้ำในประเด็นที่สำคัญยิ่งยวด ถือเป็นกุศโลบายอย่างหนึ่ง การที่พระพุทธองค์ทรงเล่าเรื่องราวที่มีแก่นสารเดียวกันสองครั้งติดกัน แสดงว่านี่คือกับดักที่อันตรายที่สุดหลุมหนึ่ง บนเส้นทางพรหมจรรย์ เป็นจุดที่แม้แต่ผู้มีศีลมั่นคงก็อาจพลาดพลั้งได้ จึงจำเป็นต้องเตือนแล้วเตือนอีก ให้เกิดความตระหนักรู้อย่างถึงที่สุด สอง คุณค่าที่ถูกบิดเบือนโดยสิ้นเชิง พระสูตรคู่แฝดนี้ได้ฉายภาพให้เห็นถึงสภาวะจิตที่เสียศูนย์อย่างรุนแรง จิตที่ถูกครอบงำด้วยความอยากได้หน้าได้ตานั้น จะเกิดการบิดเบือนระบบคุณค่าภายใน จากเดิมที่เคยให้คุณค่าแก่ สัจจะและความถูกต้องสูงกว่าทรัพย์สินเงินทองทั้งปวง ก็กลับกลายเป็นการให้คุณค่าแก่คำสรรเสริญและการยอมรับของคนอื่นสูงกว่าสัจจะและความถูกต้องไปสิ้น นี่คือความวิปริตทางจิตวิญญาณที่น่ากลัวที่สุด สาม แบบแผนการเสื่อม การเกิดขึ้นซ้ำของเหตุการณ์นี้ยังชี้ให้เห็นถึงแบบแผนหรือ แพทเทิร์น ของความเสื่อมทางจิตใจ ว่ามีขั้นตอนที่คล้ายคลึงกันคือ เริ่มจากการปล่อยให้จิตใจโหยหาลาภยศ ละเลยการสำรวมระวัง ปณิธานในศีลเริ่มคลอนแคลน และจบลงด้วยการละเมิดศีลอย่างจงใจเมื่อมีผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้อง พระสูตรทั้งสองนี้จึงเป็นเหมือนกรณีศึกษาที่เตือนให้เราคอยสังเกตสภาวะจิตของตนเองอยู่เสมอ ว่ากำลังดำเนินไปตามแบบแผนแห่งการเสื่อมนี้อยู่หรือไม่ ขอความเจริญในธรรมจงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร